เขมรจนมุมไปหาซาอุดิอาระเบียและกาตาร์เขาก็ไม่ช่วย เลยไปซบสหรัฐให้นำเรือรบมาเทียบท่าเขมรได้ เรื่องนี้สะเทือนทั้งภูมิภาคโดยเฉพาะจีน สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ เรือรบของสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้เดินทางมาจอดเทียบท่าที่เมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชาแล้วนะครับ ก็ได้นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี ที่เรือรบของอเมริกานะครับได้เข้ามาเยือนที่ประเทศกัมพูชา การเยือนครั้งนี้นะครับก็มีความสำคัญอย่างมากในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และก็เป็นสัญญาณที่น่าสนใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งก็เป็นที่น่าจับตามองของนานาชาตินะครับ เราก็จะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกเรื่องราวของการเยือนครั้งนี้ ว่าในเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า แล้วก็มีความหมายอย่างไรต่อสถานการณ์ปัจจุบันในภูมิภาคนี้ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ เรือรบ USS Savannah ของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้จอดเทียบท่าเรือที่เมืองสีหนุวิลประเทศกัมพูชา นี่ก็นับว่าเป็นครั้งแรกนะครับในรอบ 8 ปี ที่เรือรบของสหรัฐอเมริกาได้รับอนุญาต ให้เข้ามาจอดในน่านน้ำกัมพูชาได้ โดยเรือ USS Savannah ซึ่งก็เป็นเรือรบลำสำคัญที่ปฏิบัติหน้าที่ในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ การเยือนครั้งนี้ก็เกิดขึ้นในบริบทที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและก็กัมพูชานะครับกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องฟื้นฟู หลังจากที่ทั้งสองประเทศเคยมีความตึงเครียดกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเอง สาเหตุสำคัญนะครับนั่นก็คือกัมพูชามีความใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากจีนด้วย และก็พวกเงินทุนต่างๆนะครับ จีนก็เป็นผู้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆนะครับ อย่างเช่นการขุดคลองฟูนันเตโช หรือว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประเทศกัมพูชาได้รับเงินทุนจากประเทศจีนเต็มๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้สหรัฐมีความกังวลถึงความมั่นคงในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ ส่วนเมืองสีหนุวิลนะครับก็ถือเป็นเมืองท่าที่สำคัญของกัมพูชาด้วย ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับสีหนุวิลก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนของจีน แล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างรวดเร็วด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเยือนของเรือรบสหรัฐครั้งนี้ ก็เกิดขึ้นใกล้ฐานทัพเรือเรียม ซึ่งก็อยู่ห่างจากเมืองสีหนุวิลเพียงไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้น ฐานทัพเรือเรียมนะครับก็เคยตกเป็นข่าวว่าอาจถูกจีนใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางการทหารทำให้สหรัฐแสดงความกังวลมาโดยตลอดนะครับ การที่เรือรบของสหรัฐเข้า เยือนใกล้พื้นที่นี้มันจึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วยนะครับว่าสหรัฐเนี่ยยังให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้อยู่ และก็พยายามรักษาสมดุลอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้บัญชาการนะครับเรือ USS Savannah นะครับเดเนียล A. สเลตนะครับก็ได้กล่าวว่าการเยือนครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่จะได้กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและกัมพูชา ก็นับเป็นการส่งสัญญาณถึงการเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่2ประเทศนี้นะครับมีความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นในช่วงที่ผ่านมาเท่าไหร่ หลายฝ่ายนะครับก็มองว่าการเยือนครั้งนี้เกิดขึ้นจากความพยายามของรัฐบาลของกัมพูชาเองนั่นแหละ นี่ต้องการสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจ2ประเทศ ได้แก่จีนและสหรัฐ เพราะว่าถึงแม้ว่ากัมพูชาเองจะใกล้ชิดกับจีนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่กัมพูชาก็ไม่ต้องการที่จะพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากจนเกินไป อันนี้ก็เป็นเนื้อหามาจากข่าวนะครับที่บอกว่ากัมพูชาไม่ต้องพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งมากจนเกินไป แต่ที่ผ่านมานะครับกัมพูชาพึ่งพิงจีนมากๆนะครับ ซึ่งก็เกือบ 100% ที่ได้เงินทุนจากจีน การที่สหรัฐและกัมพูชานะครับเริ่มกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อาจส่งผลต่อสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องมาจากว่าภูมิภาคนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจต่างแข่งขันกันเพื่อที่จะสร้างอิทธิพลต่างๆ ทั้งในด้านการทหาร เศรษฐกิจ หรือแม้แต่กระทั่งการเมือง นักวิเคราะห์นะครับก็มองว่าการเยือนครั้งนี้ของสหรัฐอาจช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประเทศในภูมิภาคว่า สหรัฐยังคงให้ความสำคัญกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าจะมีการขยายอิทธิพลของจีนเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมา สรุปแล้วนะครับในเรื่องนี้การที่เรือรบ USS Savannah ของสหรัฐนะครับมาจอดเทียบท่ากัมพูชาในครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงการเยือนทางการทหารธรรมดานะครับ แต่ก็ยังแสดงถึงการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และก็สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงในดุลอำนาจของภูมิภาค ซึ่งการก็มีหลายคนนะครับมองว่าการที่กัมพูชาไปพึ่งพิงสหรัฐในครั้งนี้นะครับ เนื่องมาจากว่าทางยุโรปนะครับได้มีการคว่ำบาตรประเทศกัมพูชา และทางฝั่งจีนนะครับก็ประกาศไม่ขอให้ทุนของกัมพูชาในการพัฒนาโครงการต่างๆนะครับ เพราะว่า ทางจีนเขามองว่ากัมพูชาไม่ประสบผลสำเร็จในการทำโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขุดคลองฟูนันเตโชนะครับหรือว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงก็ตาม โครงการดังกล่าวนะครับ มันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับ ไม่ได้สำเร็จตามเป้าหมายทำให้จีนมองว่าการที่มาลงทุนกับกัมพูชาอาจจะเสียเงินทุนไปเปล่าๆฟรีๆด้วยเช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทางยุโรปเขาได้มีการคว่ำบาตรทางกัมพูชานะครับ เขาก็มีใจหลักๆนะครับ บอกว่าทางกัมพูชามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากเกินไปนะครับทำให้มันเป็นภัยต่อ ต่อบุคคลต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจนะครับ อันนี้ก็ทำให้ทางฝั่งยุโรปเขามีการประกาศคว่ำบาตรทางกัมพูชาไม่ให้นักการเมืองนะครับเดินทางไปที่ยุโรปอีกด้วยเช่นกัน เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันก่อนนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง เกี่ยวกับที่สหรัฐนำเรือรบนะครับมาเทียบท่าที่สีหนุวิลของกัมพูชา มุมมองแรกนะครับบอกว่ายินดีต้อนรับเรือรบสหรัฐสู่กัมพูชา หวังว่าจะนำมาซึ่งความสงบสุขให้กับภูมิภาคนี้นะ การเยือนครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของกัมพูชาบนเวทีโลก น่าสนใจที่เห็นกัมพูชารักษาความสัมพันธ์กับทั้งจีนและสหรัฐได้ หวังว่านี่จะไม่ใช่การเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคนี้นะ แต่จะนำไปสู่ความร่วมมือ ถ้าหากว่าสหรัฐมาเทียบท่าที่เขมรแล้วก็จงยุติการขัดแย้งระหว่างไทยและก็กัมพูชาในเรื่องเกาะกูดให้ด้วย ต่อมาครับบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและสหรัฐ หวังว่าเหตุการณ์นี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับจีน การเปิดท่าเรือให้สหรัฐเป็นสัญญาณของความโปร่งใสจากรัฐบาลกัมพูชา การเยือนครั้งนี้อาจช่วยสร้างสมดุลระหว่างมหาอำนาจในภูมิภาค ภูมิภาคนี้ต้องการความสงบไม่ใช่การแข่งขันทางการทหาร เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปี หวังว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ สีหนุวิลกำลังกลายเป็นจุดสนใจของนานาชาติอย่างแท้จริง หวังว่ากัมพูชาจะได้รับประโยชน์จากการเยือนครั้งนี้ของสหรัฐนะ นี่อาจเป็นโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย หวังว่านี่จะไม่ใช่การสร้างแรงกดดันจากมหาอำนาจใดๆ การเยือนนี้มีนัยยะทางการเมืองที่ซับซ้อนมากมาย กัมพูชาควรรักษาความเป็นกลางในสถานการณ์นี้ หวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและมหาอำนาจต่างๆจะสมดุล มุมมองสุดท้ายของกัมพูชานะครับ เขาได้บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับ ที่พวกเขามีความคิดเห็นต่อการที่สหรัฐนำเรือรบมาเทียบท่าในน่านน้ำของเขมรนะครับในรอบ 8 ปี ซึ่งในเรื่องนี้นะครับก็จับตามองกันต่อไปนะครับ สิ่งที่มันสะเทือนทั้งภูมิภาคนี้นะครับ ก็คือ ก็จุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะจีนก็มีความกังวลมากๆนะครับสำหรับที่สหรัฐนำเรือรบมาเทียบท่าที่ เขมร เพราะว่าจีนนะครับเป็นผู้ให้ทุนให้ ต่างๆนานานะครับ กัมพูชาในการพัฒนาประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ การที่เขมรนะครับมาตลบหลังของจีน มันก็ทำให้จีนเกิดความไม่พอใจขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของผมนะครับ ก็ไม่มีการตัดสินหรือว่าไม่มีการใดๆนะครับ ที่จะไป บอกได้เลยว่าจีนเขาคิดยังไง แต่เป็นเพียงข้อสังเกตและก็ข้อสันนิษฐานของผมเองนะครับ เอาละครับ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปนะครับ ก็กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ